สวีดัสสวัสดีนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วครับ ช่อง AI Gaming
いくよ。エクスプロージョン。
กับเกม เป็นเกมเปิดใหม่นะครับ เกมนี้ Dragon Traveler นะครับ ผมเล่นมาสักพักหนึ่งแหละ เล่นไม่นานนะครับ
いくよ。
สำหรับ EP นี้ผมจะมาเปิดกาชาให้เพื่อนๆดูนั่นเอง
エクスプロージョン。
ส่วนการเล่นก็จะเป็นแบบ auto นะครับ จัดทีมลงแล้วก็ปล่อย skill auto เข้า dungeon auto นะครับเพื่อนๆผมเล่นมาสักพักหนึ่งมีตั๋วเปิด อันนี้ผมเปิดไปแล้วนะ 20 ใบ ตอนนี้เหลือ 34 ใบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาทดลองเปิดให้เพื่อนๆดูว่า 34 ใบเนี่ย ผมจะได้เลยไหม หรือว่าจะต้องรอการันตีอย่างเดียวนะ 10 ครั้งแรกไปแล้วครับเพื่อนๆ ไปดูอีก 10 ครั้งกันนะ ไม่น่ามานะครับ ออก SSR มาแบบนี้ เอ้ย ออก SR มาแบบนี้นะ หมดไปแล้วครับเพื่อนๆ 20 ใบ ผมว่าผมจบที่การันตีแน่นอนตัวนี้ ค่อนข้างจะเกลือแน่นอนเลยผม น่าจะอาศัยเปิดแบบบ่อยๆนะ ถ้าแบบใครไม่ถูกใจผมว่าน่าเล่นเล่นแป๊บเดียวมันรีได้นะ เพื่อนๆรีหาตัวได้เลยนะครับ รอบแรกๆเนี่ยยังไงรอบนี้ผมก็ออกนะ 10 ใบนี้ครับ เลือดกำเดาออกไปแล้วหนึ่ง ถ้าออกน่าจะเป็นสีทองSSR จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมว่าค่อนข้างเกลือนะกาชาเกมนี้ น่าจะต้องรอการันตีอย่างเดียวเลย ดวงผมด้วย
知識は受け継がれていきます。
มาแล้ว SSR ตัวที่2 นะ
私が知り得るすべてをお教えしましょう。
ผมมี1 ตัวไปแล้วครับที่ผมเปิดครั้งแรก 20 ใบไป 20 ใบแรกน่าจะการันตีนะ เป็นเกมน่ารักนะ ผมว่าเป็นเกมสำหรับวัยทำงานนะคือปล่อย auto ได้เลย เปิดมือถือ แล้วก็จัดทีมลงแบบให้ตัวละครมาเล่นไปเองนะ
お前も焼かれたいか？
สำหรับเป็นเกมเสริมนะเพื่อนๆสำหรับมีเกมหลัก เกมหลักไม่มีอะไรทำแล้วก็มาเปิดเกมนี้ชิวๆนะครับ ภาพน่ารักดี หมดแล้วนะ ข้างบนผมยังไม่มีเพชร อีก10 ครั้งสุดท้ายครับ หมดไปแล้ว ผมว่ายังไงก็ไม่พลาด เกลือแน่ๆ นั่นไง
礼儀がなってないぜ。
จบนะครับ44 ครั้งได้ปะ44 ครั้ง
いくよ。
ออกการันตี1 ครั้งนะครับเพื่อนๆ
エクスプロー
อย่างเกลือ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็สุ่มกาชาให้เพื่อนๆดู
私が知り得るすべてをお教えしましょう。
สวัสดีครับ